สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องป้องไปสู่ขุสู่คนครับพ้อกับบ่าวท้าว Hagna Channel ครับมาพร้อมสาวสีครับมื้อนี้โอ้เสียง <laughs> กักตัวมื้อที่สี่ครับ <laughs> เสียงแต่ละคนบ่รอดครับพี่น้อง เบิดสี่คนเลยนะครับ เกมเพิ่นว่า <laughs> กักตัวมื้อกักตัวมาพี่น้องมาแกงเห็ดปวกฮ้อนๆเบิ่งพุ่นน่ะสดลองคอเบิ่งแก้ไขเบิ่งแก้ส่วงมึงจักบาทมีแต่ดอกจุ่มๆงามๆพี่น้อง
มันเซาร้อนแล้ว
มันเศร้าฮ้อน <laughs> มาเด้อพี่น้องเด้อกับตำบักหุ่งเอามาเป็นเจียวแก้มน้ำนะครับกับผักน้อยหนึ่งช่วงกักตัวนี่โอ้เว้าก็สิว่าเว้าเด้อพี่น้องผู้ใดเป็นแล้วบ่ไข้นี่โอ้ถือว่าสุดยอดครับแต่ว่าคือบ่าวท้าวนี่เป็นแล้วไข้ซุมื้อซุมื้อนี่มันก็บ่ไหวเด้อพี่น้องมันเมื่อย <laughs> มากินแซ่บคือเก่าเอาติ๊บข้าวเอาไว้ลุ่มเนาะพี่น้องพี่เอาไว้พี่เมนูสุกซ้อน <laughs> เออเอาไว้ทั้งกลางนี่ล่ะพอได้จกไปจกมาโอ้เขาก็เขาฮ้อนเด้อพี่น้องมามาเขาเที่ยงช่วงบ่ายสองบ่ายสามนี่ล่ะ
ข้าวนี่ร้อนอยู่ แกงเห็ดปวกบ่
แกงเห็ดแกงแกงเห็ดปวกเย็นแล้ว
มันเย็นแล้ว
อืม
จั่งบ่ได้เป่า
จังบ่ได้เป่าบ้าบ่เป่าบ้าลองมึงดูได้เป่าอยู่บ่อยากเบิ่ง
เป่าซะก่อนจักบาด
อืมเป่าก่อนโว้ยยังฮ้อนอยู่อื้ออืมเป็นแผลอืมเออพี่น้องหวานๆบ่ได้แกงใส่หน่อไม้ส้มคือมื้อนั้น
แกงใส่หน่อไม้ส้มเมียกินบ่ได้
อืม แกงใส่หน่อไม้ส้มสาวสีกินนำบ่ได้อะบ่เป็นหยังหรอกครับพี่น้องมื้อนั้นใส่หน่อไม้ส้มแล้วมากินกับอันตำบักถั่วคือตำบักหุ่งบ่ล่ะมื้อนั้นโอ้ยไปนำกันล้อมอ้อมเลย
มีแต่ดอกตุ่ม ๆ
อืมพ่อแม่ลูกสี่คนพร้อมกันเลยพี่น้องเอ้ยซีซั่นนี้บ่าวท้าวบ่รอด <laughs> เห็นว่าสิหนังเหนียวแล้วว่าติมะระขี้นกก็ซอยหยังบ่ได้
มันก็เป็นคือไข้หวัดนั่นแหล้วเนาะ
อืมอดเอาบ่โดนพี่น้องหมอว่าสิบมื้อว่าซั่นโธ่
<laughs>
อยู่นี่ล่ะบ่ได้ออกไปไสนอกจากไปโรงพยาบาล
ไคแหน่แต่โรงบาลอยู่ใกล้
เออใครแน่แต่โรงพยาบาลอยู่ติดหัวล่ะพี่น้อง
ข้ามหัวจุดไปโลด ให้พักสิบมื้อว่าติ พักสิบมื้อหั้นห้ามออกไปไส
อืม ห้ามไปไสสาวสีเพิ่นว่ากินข้าวบ่แซ่บปานใดแม่นบะบ่าวท้าวคือแซ่บแท้วะหวานบ่แกงเห็ดปวกอืมกินยาหลาย <coughs> กินยาหลายมันอันอิหยังก็พี่น้องแสบแสบลำคอแสบในปาก
กินยาหลายแล้วปากเรามันจืด
มันฟ้าว
ปากจืดปากฟ้าว บัดพอมา ไอ้ พ้อแนวกินที่มันมีรสชาติมันแซ่บ
อืมผู้ใดที่กำลังกักตัวอยู่คือบ่าวท้าวนี่ฟ้าวเซาไวๆเด้อพี่น้องเด้อ
เซาไวอยู่พี่น้องว่า แต่ว่าเผื่อมันสิครบสิบมื้อหั้นติ
อืมมื้อที่สี่ยังมีอาการไข้อยู่เด้บ่าวท้าวไข้ยามบ่ายยามมื้อแลงพี่น้องจั่งว่ามันเป็นมันเป็นแนวจั่งใดไข้ดีครับ
กักตัวคือได้กินแกงเห็ดปวก <laughs>
หือ ฮ้วยเพิ่นมาห้อยไว้ประตูรั้วพี่น้อง <coughs> เพิ่นเอามาห้อยไว้ประตูรั้วฮ้วยเอามาแกงโลดแหล้วเนาะ
จักของไผว่าติ <laughs>
<laughs>
จักเพิ่นเอามาเบื่อก็บ่จัก เสิร์ฟขึ้นให้มันเย็นพี่น้อง
หืออืม
จั่งบ่ได้เป่า
เอาเนาะเบิ่งหน้าข้อยเอาทิชชู่มาให้ข้อยเช็ดหน้าแหน่
นี่
โอเคโอ้ยมันแดดเด้ฝนตกแล้วผัดแดด
เทิงแดดเทิงร้อนเทิงอ้าวเทิงเผ็ด ข้าวก็ร้อนบัดนี้
เทิงเผ็ด ข้าวก็ร้อนบัดนี้เอ้าคนก็ไข้
เหงื่อมันจั่งออก มันจั่งส่วงไว
อืม เห็ดออกหลายตัวช่วงนี้ เจ้าใดไปก็ได้อยู่ พอได้แกง
อยากไปเก็บเนาะ
หืม อืม เกิดตั้งแต่เกิดมาพี่น้องไปเก็บเห็ดปวกบ่เคยได้ดอกจูมนำเขาจักเทื่อพี่น้อง เพราะว่าดอกจูมมัน มันเป็นจั่งใดมันดำๆใบไม้ เห็นแต่ดอกบานแต่มันบานมันยังขาว <laughs> ได้กินแต่ดอกบานดอกเฒ่า
ไปพ้อดอกตูมๆเป็นหมู่นะ
อืม
ผู้ไปก่อนเพิ่นบ่เห็นบ่เพิ่นเหยียบ
อืม บางเทื่อว่ามันไปไต่เขียดมันได้เขาเจ้าไปหาเห็ดปวก ไต่ไฟไป
ไต่ไปเยื้อง ห้าทุ่มหกทุ่มไปแล้ว
อืม
ผู้ไปนำก้น ตีสี่ตีห้าข้อยไปแต่เดึกเพิ่นว่า
<laughs> งั้นเขากลับมาแล้ว เห็ดกอเห็ดไอ้อิหยังก็เห็ดย่างเนาะ มาอยู่ปีแรกพี่น้องเอ้ยมาอยู่นำมันเมียปีแรก ไปพ้ออยู่อั่นห้องนาพ่อเฒ่า ห่วยบ่เคยเห็นว่าเห็ดอิหยังก็บ่เอาแล้วไปจิ้มๆอยู่พี่น้องมีแต่จูมงามๆเตะถิ่มพร้อม
เตะถิ้ม
กลับมาฮอดเรือนมาเว้าให้แม่เฒ่าฟังแม่เฒ่าฮ้ายหัวอีกเอ้ามันมาฮ้ายข้อยหยังก็บ่จัก <laughs> บางเทื่อแม่เฒ่ากลับไปไปเบิ่งได้ยินลูกเขยว่า เหลือแต่ขาเห็ด เขาเจ้าเอาเบิดแล้ว
บ่เคยพี่บ้า
อืมเคยเคยแบบ อันเนี้ยบ่จักเนาะ
เฮ็ดกินก็เตะถิ้มเว้ย
อืม รู้จักอยู่หั้นแหล้วเห็ดดินเห็ดละหมาด อื้อหือหมดหมด
หมดคัน
หมดคันเลยนี่ โอ้หมดคันมาจั่งใดเนาะพี่น้องบัดนี้ เอามาต่อพี่น้องหันลุกไล่หมดคันโอ้ยยังมายังมาหลายคักแท้ เป็นหมู่เป็นหมู่มา บ่ลุกบ่ได้ครับพี่น้อง เกือกคำเขาเลยว่าหั่นนี่ ตัวมานี่ ฝนตกแล้วก็แดดแนวนี้เนาะคันแต่กี้พี่น้องไปหาไอ้ หากระป๋อม เว้าใหม่คือใหม่ <laughs> ตั้งแต่ยังน้อยพู้นล่ะวะ
ผู้เฒ่าเว้าความหลัง
<laughs> เว้าความหลัง อืม ข้อยเทน้ำรัดมันไว้เนี่ย อืม เอา
เอาขวดน้ำไปตั้ง
ขวดน้ำมาตันไว้
ปานมันสิอยู่ ใส่ทิชชู่
ทิชชู่ มดก็อยากกินนำ
ถือกินมันก็มาเนาะ
อืม คือกิน ที่ย้ายแบบก็ไม่น้องก็นอนใหม่ เอาทุลักทุเลแหน่จักหน่อยคลิปนี่
บ่สดน้ำแล้วเด้อข้อย
หึ เป็นจั่งใด
หือ
เบิ่งพี่น้อง โอ้
เอาบ่วงตักเอาเจ้า
เฮ้ย เฮ้ยจำให้พี่น้องเบิ่ง โอ้ ได้หยังมาน้อ ได้อิหยังเนาะครับ อืมเอาขอบคุณครับ เอาอันนั้นละ มาเด้อถ่ายคลิป
มาเด้อค่ะกินข้าวนำกัน ขอบคุณหลายๆค่ะ
ครับผม อ่า กำลังกำลังครับ มามา อืม พี่น้องเพิ่นอันฝากเพิ่นเอาของมาฝากพี่น้อง บ่ไปหับจากมือแล้วเนาะย้านเพิ่นย้าน ให้เพิ่นวางไว้ เจตุกติก ร้านซอรุ่งเรืองครับพี่น้อง สอรุ่งเรืองมินิมาร์ทเพิ่นว่า
อืม
อิหยัง
เหี่ยปาก
หัว <laughs> แซ่บเด้อ
อิ่มแล้วนี่
หึ อิ่มแล้วบ่ อืมมึงกินพี่น้อง
ตัวนี้ยังดอกบ่ใหญ่ปานใด
อืมหือ
มันดอกบ่ใหญ่ปานใดมันดอกพอดี
อืมน้ำเจ้าแล้วมันอวบครับ หวานบ่
ยาหลายปากมันจืดเขา
ปลามันจืดมันฟาว อืม
เอากักตัวอยู่นี่จักมื้อก่อนสี่มื้อเนาะ
มื้อที่สี่
มื้อนี้มื้อที่สี่
<coughs> แม่น
ทีมงานอสมเพิ่นก็
แม่นอสมโอ้
ส่งข้าวส่งน้ำเช้าเที่ยงแลง <chuckles>
เข้มแข็งครับพี่น้องเช้าเที่ยงแลง ขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ที่เป็นห่วงเป็นใยนะครับ เพิ่นถามข่าวถามข่าวทั้งในอันทั้งเอ่อ Facebook <coughs> ทั้ง YouTube ก็มีนะครับ แล้วก็พี่น้องไปมาเพิ่นก็ถามไถ่มันเป็นอ่าเขาเอิ้นว่าหยังล่ะ มันก็บ่ได้ย้านกันแรงคือแต่กี้นะครับ เพิ่นก็ขี่รถเข้ามาแต่ว่าเพิ่นบ่ได้เข้าไปในบริเวณบ้านก็ถามกันซื่อๆเป็นจั่งใด มีไข้มีหยังเป็นไข้อยู่บ่สำบายอยู่บ่เออก็นี่ล่ะพี่น้องคือ พี่น้องบ้านเรา <coughs> ถามไถ่สารทุกข์สุขดิบกันนะครับบ่ได้ว่าสิแบบ คือแต่กี้เนาะคันว่าเป็นโรคอันนี้นี่ห่วย ย่างเว้นสามบ้านพู้นแหล้วพี่น้องอย่าไปใกล้โลด <laughs> มันบ่แม่นเด้พี่น้องเนาะเออ คุมื้อมันก็บ่บ่บ่น่ากลัวแรงนะครับก็คือถือว่าเป็นไข้หวัดไข้อันนั้นธรรมดานะครับเว้าให้พี่น้องฟังนะครับ แต่ว่าอาการบางคนนี่คือสิบ่มีอาการไข้เลย อาการไข้อาการไออาการเจ็บคอบ่มี แต่ว่าสำหรับบ่าวท้าวสาวสีเพิ่นก็เจ็บคอมีไอบ่าวท้าวมีไข้ครับ สาวสีเพิ่นไข้มื้อเดียวครับบ่าวท้าวนี่มื้อไข้สามมื้อสี่มื้อแล้วนี่ ยังไข้แซ่อยู่พี่น้อง
กระหม่อมบาง <chuckles>
เออกระหม่อมบางยาก็กิน นะครับ ลูกสาวลูกชายก็ไข้มื้อเดียว นะครับ แต่ว่าบ่าวท้าวว่ามะระก็ซอยหยังบ่ได้ กินลงไป <laughs> เออ
มันก็ช่วยแนวอื่นแหล้วเนาะ
เออความขมนะครับ ฟ้าทะลายโจรก็แบบเม็ดก็กิน ต้านไว้นะครับพี่น้อง ตอนนี้ต้มไว้อยู่ ขิงข่าตะไคร้ ใบบักกูด อิหยังอีกแหละ
อบสมุนไพรพร้อม <chuckles>
อบสมุนไพรพร้อม อืม ขิงข่าตะไคร้ใบบักกูด ผมว่าเอาชูรสกับปลาแดกลงไปแล้วก็เอาไก่ลงไปนี่ต้มสดได้เลย <laughs> กินเดียวกันเลยนะครับ หรือบ่ก็เอาปลามาลงแล้วก็เอาเอากะทิมาลงจักหน่อยเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นก็ได้เพราะว่ากระส่ายก็มี <laughs> โอ้สุดยอดอีหลีครับ เอ้า คันบ่จำเป็นอีหลีอย่าเด้อพี่น้อง อย่าเป็นซะ ดีที่สุด
อ้าว มันเลือกได้ซั้นบ่
นะครับเออมันเลือกบ่ได้ล่ะจังว่า เออคัน คันว่าเลือกได้ว่าบ่ต้องเป็นนะครับ อันโคบอกโควิดนี่ เมื่อยให้เพราะว่าหยัง ไข้ก็คือสิบ่โดนดอก สี่ห้า มื้อบ่าวท้าวว่าก็น่าสิเซาอย่างหลายนะ หลังจากหั้นก็กักตัวเด้เพิ่นบ่ให้ไปไสไปได้แต่บ้านกับโรงพยาบาลนะครับสำหรับผู้ที่มีประสบการณ์แล้วก็น่าสิฮู้ดีเนาะพี่น้องเนาะผู้ที่บ่ทันมีประสบการณ์ <laughs> อย่าสุมีครับเรื่องจังซี่ <laughs> บ่แนะนำให้มีนะครับเอาเกมจนได้บ่าวท้าว เบิดซีเลยดีละกักตัวนำกันนะครับเอาขอบคุณพี่น้องนะครับที่จะติดตามรับชมบ่าวท้าวคลิปนี้ฝากพี่ตอนน้องนะครับสดฮ้อนๆแกงเห็ดปวกดอกจุ่มๆแซ่บๆฝากพี่ตอนน้องคือเก่านะครับมักกะไลถือใจกระแชบ่าวท้าวหน่อยนะครับเด้อสำหรับมื้อนี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ